แชร์ประสบการณ์ 19 ชั่วโมงได้ค่าคอมกว่า 24,600 บาท นี่คิวมาแจกทั้งหมด 4 เทคนิคนะครับ แต่ก่อนที่จะฟังครับก็อย่าลืมกดบันทึกคลิปนี้ไว้ เวลาคุณจะทำจะได้หาคลิปนี้เจอ อันนี้ก็จะเป็นยอดแบบเรียลไทม์เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ 24,700 บาท เทคนิคที่ 1 นั่นก็คือการถ่ายคลิปให้ดูเป็นธรรมชาติ คือในช่องนี้เนี่ยที่คิวได้ไป test ใช่ไหมตอนแรกเนี่ยคิวใส่สูทผูกไทใส่ชุดจัดเต็ม ในการขายของมันดูไม่เป็นธรรมชาติจนเกินไปครับ ก็เลยเปลี่ยนแนวครับ เป็นใส่ชุดธรรมดาหลังจากออกกำลังกายเสร็จมาถ่ายคลิป มันเกิดความ mass ครับ 2 วันที่ผ่านมาคลิปนี้สามารถสร้างยอดวิวได้หลักล้านวิว เทคนิคที่ 2 ครับ นั่นก็คือทำให้เสียงคมชัดนั่นเองสำหรับใครนะครับที่ไม่มีไมค์คิวแนะนำว่าค่อยมาพากย์ที่หลัง แต่สำหรับใครที่มีไมค์คิวแนะนำว่าให้ใช้ไมค์เสียงจะคมชัดและดีกว่า ปัจจุบันเนี่ยตัวไมค์เนี่ยราคาหลักร้อยหลักสิบก็มีนะครับ และข้อที่ 3 อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการหาคอนเทนต์จากต่างชาติครับ เทคนิคนี้เนี่ยคิวเคยใช้แล้ว 1 ครั้งนะครับในการทำคลิปเกี่ยวกับกล่องสุ่ม ซึ่งได้ยอดวิวมามากกว่า 12.9 ล้านวิว และคิวก็เอาเทคนิคนี้เนี่ยเกิดมาเป็นยอดขายของคลิปนี้นั่นเองนะครับผมที่สามารถสร้างยอดขายต่อวันนะครับณปัจจุบันอยู่ที่ 140,000 บาท ก็ใช้เทคนิคเดียวกันครับ ซึ่งการหาคอนเทนต์ต่างชาติเนี่ยเราสามารถดูใน TikTok ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า product USA หรือว่าข้อที่ 4 ครับ หลังจากที่เรามีคอนเทนต์แล้วนะ เราต้องดูครับว่าสินค้าที่เราจะทำคอนเทนต์เนี่ยมีรีวิวที่ดีไหมยอดขายดีไหมรวมไปถึงสต็อกที่เยอะมากเพียงพอไหม และข้อที่ 5 อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือการทำ SEO นั่นเอง ปัจจุบันครับการที่จะแนะนำให้คลิปของเราเนี่ยขายสินค้าได้ 2 แบบ แบบที่1นะครับนั่นก็คือทำให้คลิปเราติดฟีดให้คนมาเห็นแล้วก็ซื้อผ่านคลิปของเรา กับอีกหนึ่งแบบครับให้เขาค้นหาแล้วเจอคลิปเรายกตัวอย่างเช่น อยากซื้อกระทะพิมพ์คำว่ากระทะ เจอคลิปคิวที่กำลังใช้กระทะอยู่นั่นเอง การทำแบบนี้เขาเรียกว่า SEO สำหรับใครนะครับที่สนใจการสร้างรายได้จากนายหน้า TikTok แบบนี้ สามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์แล้วทักไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พิมพ์คำว่า TP01 ได้เลยครับ สอนแบบจับมือทำเลยครับ